วัดหลวงพ่อโสธรวันที่ 31 ธันวาคม ผู้คนเยอะมากครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ดูด้านในครับ วันนี้จะมา แก้บนถวายไข่กับหลวงพ่อโสธร ผู้คนเยอะมากครับวันนี้ วันที่ 31 ธันวาคมเป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ คนเยอะมากครับวันนี้ตอนเช้า คนเยอะเป็นพิเศษเลยครับ
พ่อแม่พี่น้องที่นำไข่ต้ม ผลไม้ เครื่องดื่ม และอาหารคาวหวานทุกชนิด มาถวายขอพร และแก้บนแก่หลวงพ่อโสธร ให้นำมาวางที่ชั้นในรถสแตนเลสด้วยนะครับ ทางวัดไม่อนุญาตให้นำไปวางในห้องโถงใหญ่แล้ว เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของทางวัด ขอความร่วมมือจากทุกท่านด้วย ขอบคุณครับ
มานี่มานี่
พ่อแม่พี่น้องที่นำไข่ต้ม
เขาห้ามถอดรองเท้า
ผลไม้เครื่องดื่มและอาหารคาวหวาน
เขาห้ามถอด
มาถวายขอพรและแก้บนแก่หลวงพ่อโสธรให้นำมาวางที่ชั้นในรถสแตนเลสด้วยนะครับ
ครับบริเวณที่ถวายไข่แด่หลวงพ่อโสธรครับ
ระเบียบเรียบร้อยของทางวัดขอความร่วมมือจากทุกท่านด้วยขอบคุณครับ
เยอะมาก ไปดูชั้นที่วางง่ายๆ นี่ตรงนี้ก็ได้ นี่
พ่อแม่พี่น้องที่นำ
น้ำไม่ได้ซื้อน้ำไม่ได้ซื้อมา
เครื่องดื่มและอาหารคาวหวาน
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยว
แก้บนแก่หลวงพ่อโสธรให้นำมาวางที่ชั้นในรถสแตนเลสด้วยนะครับทางวัดไม่อนุญาต
คนเยอะมากครับวันนี้
ใหญ่แล้วเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของทางวัดขอความร่วมมือจากทุกท่านด้วยขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องที่นำ
เปิดให้หน่อย ครับ บริเวณที่ถวายไข่แด่หลวงพ่อโสธรครับ เยอะมาก ไปดูชั้นที่วางง่ายๆ นี่ตรงนี้ก็ได้ นี่ ลงเลยลง น้ำไม่ได้ซื้อน้ำไม่ได้ซื้อมา
เครื่องดื่มและอาหารคาวหวาน
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยว
แก้บนแก่หลวงพ่อโสธรให้นำมาวางที่ชั้นในรถสแตนเลสด้วยนะครับทางวัดไม่อนุญาต
คนเยอะมากครับวันนี้
ใหญ่แล้วเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของทางวัดขอความร่วมมือจากทุกท่านด้วยขอบคุณครับ
เปิดให้หน่อย